ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ Toyota Camry ACV 40 ครับ ปี 2008 ครับ ก็คันนี้เข้ามาด้วยอาการน้ำยาแอร์เหลือน้อยครับ ก็มีจุดรั่วซึมครับ ก็เราเช็คเบื้องต้นแล้วภายนอกเราไม่เจอจุดรั่วครับ ก็คาดว่าตู้แอร์มักจะรั่วครับรุ่นนี้เพราะว่ารถก็อายุประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ ส่วนใหญ่ มักจะเสื่อมสภาพไปตามอายุครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเช็คสภาพดูครับ ก็ขั้นตอนในการถอดรื้อรถรุ่นนี้ก็ เราก็จะถอดคอนโซล ออกมาก่อนครับ แล้วก็ ขยับคานแล้วก็ดึงตู้แอร์ออกมาครับ ในส่วนขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับก็ขั้นตอนการถอดภายนอกครับ เราก็จะถอดแผงจิ้งหรีดออกมาก่อนครับ แล้วก็ ถอดก้านปัดน้ำฝนออกมาสองฝั่งนะครับ ก็ ถอดน็อตยึดคานครับบริเวณนี้ครับ มีประมาณ2ตัวครับ ครับขั้นตอนในการยกคอนโซลออกครับ ขั้นตอนการยกตู้แอร์ออกครับ ก็เราได้ยกตู้แอร์ออกไปครับ เดี๋ยวเราจะไปถอดเช็คดูครับว่า จะเสื่อมสภาพหรือว่าจะมีจุดรั่วซึมหรือเปล่า ครับก็นี่คือสภาพภายในครับหลังจากที่เราถอด ยกตู้แอร์ไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวภายในที่ฝุ่นเยอะๆเดี๋ยวเราจะเป่า เช็ดทำความสะอาดภายในรถให้ลูกค้าครับ ครับนี่คือกล่องแอร์ครับค่อนข้างดำครับ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับ ก็นี่คือสภาพตู้แอร์ที่ ลูกค้าไม่เคยถอดล้างเลยครับ ก็อายุรถก็ประมาณ15-16 ปีแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการอัดลมเช็ครั่วดูครับ นี่ครับเป็นคราบเชื้อราเกาะเต็มไปหมด ครับก็มาดูบริเวณจุดที่รั่วซึมครับ ก็ค่อนข้างเล็กครับ แต่คาดว่าน่าจะมีหลายรูครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่เราเจอครับนะครับ เป็นฟองอากาศขึ้นมาครับ ก็สภาพนี้คือ ตู้แอร์หมดสภาพนะครับเดี๋ยว เราจะทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็ล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ให้ครับก็ล้างให้ทุกชิ้นครับ ครับก็มาดูตู้แอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นงานเดนโซคูเกียครับก็เป็นงานมาตรฐานจากโรงงานเดนโซครับ นี่ครับ คือจบแน่นอนครับ นี่คือ expansion valve ครับก็เป็นอะไหล่แท้เดนโซครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ก็เดี๋ยวรายการทั้งหมดเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเปลี่ยนเข้าไปในรถให้ลูกค้าครับ ครับก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่ตัวแอร์กลับคืนครับหลังจากที่เราเปลี่ยนคอยล์เย็นเรียบร้อย ตอนนี้ก็ใส่เข้าตำแหน่งเดิมครับ ครับขั้นตอนในการใส่คอนโซลกลับคืนครับ ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ เราก็ใช้น้ำมันคอมเดนโซออยล์8ครับ ตามสเปคของคอมแอร์ครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราประกอบตู้แล้วก็ใส่คอนโซลเข้าไป ในตำแหน่งเดิมเรียบร้อยครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเต็มแล้วครับ ก็มาดูค่าเกจกันครับ ค่าเกจตอนนี้ฝั่ง low ก็ประมาณ 30 ครับ High Pressure ก็ประมาณ 150 ครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ระบายดีครับ ครับ ก็ตอนนี้เย็นดีครับแอร์ ตัดต่อปกติครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ก็ประมาณ 4.2 ครับตอนนี้ ก็ลดลงต่อเนื่องครับถือว่าเย็นใช้ได้ครับ ก็มาดูงานประกอบกันครับ ครับ งานประกอบภายในครับ หลังจากที่เราถอดประกอบยึดคอนโซลเข้าไปตำแหน่งเดิมครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Toyota Camry ACV 40 ปี 2008 ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าวิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม